สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้คือมีวัคซีนใหม่ครับของบริษัท NOVAVAX นะครับซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐที่ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีของการเอาหนามของเอ่อไวรัสนี้มาสร้างภูมิคุ้มกันครับนะครับซึ่งเจ้าหนามนี้พัฒนาโดยบริษัทของฝรั่งเศสและอังกฤษครับคือ Sanofi และ SmithKline นะครับ เราพบว่านะครับ วัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพดีครับและเป็นคู่แข่งของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเลยนะครับก็คือเป็นคู่แข่งของบริษัท Pfizer และ Moderna นะครับแต่ที่ยังเหนือกว่าของวัคซีนตัวนี้นะครับคือมีความปลอดภัยแล้วก็มีอาการข้างเคียงน้อยกว่าครับนะครับมาดูต่อครับ NOVAVAX นี้เนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีที่เอาเจ้าหนามของไวรัสมาทำเป็น ตัวทำให้เกิดภูมิต้านทานโดยฉีดเข้าไปในคนนะครับแทนที่จะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือจะเป็นไวรัสทั้ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี่ก็ของเอ่อบริษัท Pfizer กับ NOVAVAX ของกับ Moderna นะครับ แทนที่จะเป็นเจ้าไวรัสทั้งตัวเช่นของจีนนะครับซึ่งใช้ไวรัสทั้งตัวมันเป็นตัวฉีดให้เกิดภูมิต้านทานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เทคโนโลยีใหม่อันนี้ก็จึงเป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วการนำหนามของเจ้าไวรัสมานี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่นำหนามเฉยๆนะครับเอาหนามนี่มาประกอบเป็น particle เล็กๆครับ particle เล็กๆนี่เรียกว่า nano particle นะครับทำให้มันมีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัวไวรัสที่มีหนามล้อมรอบนะครับ ตรงนี้แหละครับเมื่อฉีดเข้าสู่ร่างกายมนุษย์นะครับเซลล์มนุษย์ก็จะสร้างภูมิต้านทานต่อเจ้าหนามของไวรัสนี้นะครับซึ่งก็จะป้องกันไม่ให้เจ้าไวรัสนี้มาติดต่อเข้าสู่เซลล์มนุษย์ได้ก็จึงไม่เกิดการแพร่ระบาดของ covid-19 นะครับแล้วก็พบว่าเทคโนโลยีนี้ครับ ได้สร้างภูมิต้านทานได้สูงสูงพอๆกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับจึงเป็นคู่แข่งอย่างน่ากลัวของ Pfizer กับ Moderna นะครับแล้วก็ยังมีข้อดีครับเนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นไวรัสทั้งตัวไม่ใช่เป็นพันธุกรรมของไวรัส เพียงแค่ใช้หนามซึ่งเป็นโปรตีนเท่านั้นจึงมีความปลอดภัยมากนะครับเพราะฉะนั้นครับจากผลการวิจัยนะครับในเฟสสามซึ่งทำในสหรัฐอเมริกาและในเม็กซิโกครับพบว่ามีประสิทธิภาพต่อสายพันธุ์แอลฟานะครับ สายพันธุ์ที่กลายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษ แปดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อสายพันธุ์ธรรมดา สายพันธุ์เก่าแก่นะครับซึ่งไม่ใช่สายพันธุ์ที่กลายพันธุ์เลยมีผลถึง เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพโดยรวมทั้งหมด แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าตัวเลขนี้สูงนะครับแล้วก็ป้องกันอาการรุนแรงและอาการปานกลางได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับขณะนี้นะครับที่เหนือกว่าอีกก็คือไม่ได้ใช้ส่วนของพันธุกรรมหรือไม่ใช้ส่วนของไวรัสทั้งตัวเลยใช้เพียงแต่โปรตีนของหนามนะครับทำให้ มันมีความปลอดภัยสูงนะครับโดยที่ ผลข้างเคียงระยะยาวไม่มีผลข้างเคียงระยะสั้นก็มีแต่ปวดบวมอ่อนเพลียและปวดศีรษะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับจึงเป็นที่น่าเป็นที่น่าสนใจทั้งมีประสิทธิภาพสูงและมีความปลอดภัยสูงติดตามมาต่อไปครับนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับสถานการณ์รอบโลกในวันนี้ครับภาพรวมของสหรัฐอเมริกาและยุโรปกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ยังไม่พ้นอันตรายเพราะว่ายังมีภัยคุกคามจากสายพันธุ์เดลต้าอยู่อีกนะครับโดยเฉพาะคนในยุโรปและสหรัฐอเมริกาที่ยังไม่ฉีดวัคซีนตรงนี้แหละครับจะทำให้ไวรัสนี้เจาะเข้าไประบาดคนเหล่านี้และทำให้ลุกลามไปอย่างที่ต่างๆทั้งในยุโรปและสหรัฐอเมริกาครับนะครับเพราะฉะนั้นครับ ยังจำเป็นที่ต้องฉีดวัคซีนเพื่อจะชนะเจ้าไวรัสกลายพันธุ์เดลต้านี้กันให้ได้นะครับแล้วก็ เรียนให้ทราบแล้วมีวัคซีนใหม่ของ NOVAVAX ที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสูงกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนของ Pfizer Moderna ซะอีกนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ